เงาท้องฟ้าปะ งอนอยู่นะยังไม่หายเลยนะ
อ่ะงอเดางองอ
ไม่
งอ
ไม่
งอ
ไม่
งองั้นแช่งให้จักรยานเหม็น
ไม่ เหม็นปะวะ
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่จักรยานเหม็น
ไม่เหม็นไม่เหม็น ไม่ ของอทั้งคืนงอทั้งคืนเราชอบให้คนงอเราจะงอทั้งคืน ไม่ ล้อเล่น ไม่ได้งอนแต่อยากให้งอ
เปียกอะนะตรงนั้น ขอกินนั่งอร่อยปะ
บ้าหรือเปล่า
บาร์นีบาร์นี
ไหนเล่นไหนเล่นมหาราณีให้ฟังหน่อย
ไม่เป็นเธอ
มีหูรีนี่
นี่ไม่มีนี่พูด
นี่พูดเลยชัดเลย
บาร์นีเหม็นมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ อย่าไปเข้า
ใครตดอ่ะ
นี่
น้ำ
ไม่ได้
เนี่ยตอน
ออก
ตดไม่ได้ตด
ไปคนเดียว
โอ้เหรอ
ไม่ได้ตด
ไม่ได้ตดแค่อ้าปาก
เออกินปากหรือเปล่าไม่พูด
ก็พี่ไปกินกาแฟหรือกินขิงมาถามเมื่อกี้